เคยสงสัยกันไหมครับว่าประชาชนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีกี่ชาติพันธุ์ และเป็นไปได้อย่างไรที่พื้นที่แห่งนี้สามารถผสมผสานวัฒนธรรมจากอินเดีย จีน และอาหรับ จนกลายเป็นรากฐานสำคัญของภูมิภาคนี้ ในวันนี้นะครับ ผมครูนุจากช่อง Inspiring Science by ครูนุ จะชวนทุกคนไปค้นหาคำตอบเกี่ยวกับวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันครับ วัฒนธรรมถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในขั้นเริ่มต้นมีพัฒนาการที่ร่วมกัน แต่ในสมัยต่อมารับวัฒนธรรมทางศาสนาจากอินเดีย จีน และอาหรับที่เกิดขึ้นในบางประเทศ ทำให้แต่ละประเทศในภูมิภาคนี้มีทั้งความเหมือนและความต่างทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ครั้งโบราณ ทั้งชาวจีน ชาวอินเดีย ชาวอาหรับ หรือแม้กระทั่งชาวกรีกและโรมัน ต่างรู้จักดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างประเทศจีนและประเทศอินเดีย ชาวจีนเรียกจินหลิน ขณะที่ชาวอินเดียเรียกสุวรรณทวีป และชาวกรีกเรียกว่าโกลเด้นเกอร์โซนิส ภูมิภาคแห่งนี้เป็นเส้นทางการเดินทางสู่การค้าขายในจีน หรืออีกชื่อหนึ่งคือเส้นทางสายไหม ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าและวัฒนธรรม เนื่องจากเกิดการแลกเปลี่ยนทั้งการค้าและวิถีชีวิตระหว่างคนจากซีกโลกตะวันออกและตะวันตก และเมื่อถึงยุคล่าอาณานิคม พื้นที่ส่วนใหญ่ในภูมิภาคนี้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของจักรวรรดิต่างๆ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นที่รู้จักในนามอินเดียตะวันออก ซึ่งหมายถึงดินแดนทางตะวันออกของอินเดีย ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ได้แก่พื้นที่บนผืนแผ่นดินใหญ่ ประกอบด้วยที่ราบลุ่มระหว่างหุบเขา ซึ่งทอดตามแนวเหนือมาใต้ ได้แก่แม่น้ำอิระวดี แม่น้ำสารวินในเมียนมา แม่น้ำเจ้าพระยาในไทย แม่น้ำโขงในเมียนมา ลาว ไทย กัมพูชา แม่น้ำแดงในเวียดนาม ส่วนพื้นที่อีกส่วนมีลักษณะเป็นหมู่เกาะ ได้แก่ อินโดนีเซีย มาเลเซียฝั่งตะวันออก ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และบรูไน จึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการคมนาคมทางเรือ และติดต่อค้าขายกับชนชาติอื่นๆ ทั้งทางตะวันออก และตะวันตกของภูมิภาค ซึ่งในจำนวนนี้ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะมากที่สุดในโลก โดยมีเกาะถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่ เกาะ ขณะที่ฟิลิปปินส์มีเกาะประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เกาะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่ต่างกัน จึงก่อให้เกิดวัฒนธรรมของผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ พื้นที่ภูเขา และพื้นที่ชายฝั่งทะเล และทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มคนและวัฒนธรรมที่หลากหลายตามไปด้วย กลุ่มคนดั้งเดิมที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นกลุ่มคนและกลุ่มภาษาเดิมที่สืบเชื้อสายชาติพันธุ์มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ได้แก่ กลุ่มมอญคแมเวียด หรือกลุ่มออสโตเอเชียติก กลุ่มมาเล หรือกลุ่มออสโตนีเซียน กลุ่มไทยลาว หรือไทยกระได กลุ่มทิเบตเมียนมาหรือทิเบโตเบอร์มัน และกลุ่มมงเย้า ดังหลักฐานการค้นพบแหล่งอารยธรรม และโครงกระดูกมนุษย์โบราณ เช่นแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ประเทศไทย แหล่งโบราณคดีสำโรงเสนทางตะวันออกของกัมพูชา แหล่งโบราณคดีถ้ำนีอาในรัฐชาราวักของมาเลเซีย แหล่งโบราณคดีกลุ่มถ้ำตาบอนบนเกาะปาลาวันด้านตะวันตกของฟิลิปปินส์เป็นต้น แหล่งโบราณคดีเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการในหลายๆด้าน โดยเฉพาะด้านภูมิปัญญา ทั้งการทำนาทดน้ำ การเลี้ยงปศุสัตว์ การทำโลหะสำริด และการเดินเรือ อันเป็นเครื่องมือสำหรับช่วยให้ผู้คนสามารถดำรงชีวิต และสร้างสังคมของมนุษย์ได้ สืบเนื่องต่อกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน กลุ่มคนเหล่านี้ยังได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอื่น จากการติดต่อค้าขายกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ที่มีอำนาจทางการปกครอง และการค้ามาตั้งแต่โบราณกาล อันได้แก่อินเดียและจีน ซึ่งได้แผ่อิทธิพลเข้ามายังพื้นที่สุวรรณภูมิ อย่างไรก็ดี มีการพบว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รับอิทธิพลของอินเดียเข้ามาประยุกต์ปฏิบัติ ให้สอดคล้องกับขนบธรรมเนียมเดิมของตน มากกว่าอิทธิพลของจีน ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า จักรวรรดิมุสลิมเติร์กได้แผ่ขยายอำนาจสู่พื้นที่มาเลทวีป อันได้แก่เกาะสุมาตรา เกาะชวา เกาะบาหลี เกาะบอร์เนียว เกาะสุลาเวสี หรือเกาะเซเลเบต คาบสมุทรมะละกา และเกาะนิวกินี ผ่านพ่อค้าชาวอาหรับ และมีการเผยแพร่ศาสนาอิสลาม นิกายซุนนี ซึ่งต่อมามีการเผยแพร่ศาสนาจากนครรัฐอิสลามในพื้นที่มาเลทวีปไปสู่นครใกล้เคียง กระทั่งถึงภาคใต้ของดินแดนสุวรรณภูมิ ชนชาติตะวันตกให้ความสนใจต่อการเข้ามาทำการค้า และแสวงหาผลประโยชน์จากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติและเครื่องเทศ กลุ่มชาติแรกที่เข้ามาถึงภูมิภาคนี้ได้แก่โปรตุเกส ต่อมาคือสเปน อังกฤษ ฮอลันดา และฝรั่งเศส ซึ่งในเวลาต่อมาสเปนและฮอลันดาเสื่อมอำนาจลง ทำให้อังกฤษและฝรั่งเศสมีอำนาจและบทบาทมากขึ้น กระทั่งเป็นเจ้าแห่งอาณานิคมในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า จากอิทธิพลทางวัฒนธรรมดังที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่าประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ล้วนได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมภายนอกไม่มากก็น้อย ผ่านการติดต่อทางการค้า การเชื่อมความสัมพันธ์ทางการทูต และการปกครอง รวมทั้งพัฒนาการทางเทคโนโลยี วัฒนธรรมหลักมีสามกลุ่มดังนี้ หนึ่ง วัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง ได้แก่ ไทย ลาว กัมพูชา เมียนมา และเวียดนาม พื้นที่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขง เป็นที่ตั้งถิ่นฐานของชุมชน ที่มีอาณาเขตติดต่อกันหลายแห่ง มีการติดต่อสื่อสาร ค้าขาย และกิจกรรมอื่นๆร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ ทำให้มีประเพณี วิถีชีวิต ความเชื่อ ค่านิยมที่มีความคล้าย และแตกต่างกันในบางส่วนของการดำเนินชีวิต สอง วัฒนธรรมมาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไนดารุสลาม และสิงคโปร์ เป็นกลุ่มประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม แต่ก็มีบางส่วนที่นับถือพระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ และศาสนาฮินดู ทำให้กลุ่มประเทศนี้มีวัฒนธรรมที่คล้ายกัน กระนั้นก็ดี สิงคโปร์และมาเลเซีย ซึ่งเป็นสังคมผสมผสาน ระหว่างจีน มาเล และอินเดีย มีประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันออกไป จึงมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากกว่าประเทศอื่นๆ สาม วัฒนธรรมฟิลิปปินส์มีความแตกต่างจากประเทศในภูมิภาคเดียวกันมากที่สุด เนื่องจากตกอยู่ภายใต้อิทธิพล หรือเป็นอาณานิคมของสเปน เป็นระยะเวลายาวนานตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ก่อนจะอยู่ภายใต้การปกครองของสหรัฐอเมริกา วัฒนธรรมของฟิลิปปินส์มีการผสมผสานระหว่างตะวันออกและตะวันตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัฒนธรรมจากสเปน ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมดั้งเดิม สะท้อนถึงอัตลักษณ์ส่วนตนที่มีมายาวนานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ กระทั่งผ่านร้อนผ่านหนาว จากการแผ่อิทธิพลของชาติมหาอำนาจในแต่ละยุค ทั้งอินเดียและจีน การล่าอาณานิคมโดยกลุ่มจักรวรรดินิยม และการก้าวเข้าสู่กระแสโลกาภิวัตน์อย่างเต็มตัว เหล่านี้ล้วนเป็นหลักฐานสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่า ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ เป็นศูนย์รวมของจารีตประเพณี และวัฒนธรรมจากโลกตะวันตกและตะวันออกที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังผสานเข้ากับวัฒนธรรมดั้งเดิม จนกลายเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่แห่งนี้ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นำมาฝากทุกคนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ